ฮะ ไม่มาสักที
เรียกพี่ ได้ไหม
เดี๋ยวมาแล้ว
แล้วพี่จะให้ กินขนมปังสังขยา ถ้าเรียก ให้กินขนม เปียกปูน เรียกลุงแม่คุณ จะให้กิน ขนม ของแข็ง อะไร
ให้กินอะไรยากเย็นจัง กินง่ายๆก็ไม่กิน
เขาชอบกิน ของแข็ง
ผมฉันกินไม่เป็นนะคะ
อะไรนะ
กินขนมไหว้พระจันทร์นี่หน่อย
ไม่เอาไม่ชอบ
เห็นพี่คนนั้นแล้วนึกถึงของแข็งเหรอ
จมูกเขาเหมือนแป้งของแข็งเลย
เราเหมือนมากเลยเหรอ
เออใช่
เธอทำไมไม่กินล่ะ
อะไรนะ
เธอทำไมไม่กินล่ะ
ไม่เอาหรอกเก็บไว้งี้แหละดีแล้วเดี๋ยวให้ ตัวอื่นมันมากิน
เจ้าพี่ มานี่เลยเบคะนี่มันเรื่องอะไรเนี่ยผมฉันงงไปหมดแล้วฮะ
ได้เดี๋ยวบอกนะว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
นั่นน่ะสิเบคะ
ทั้งบุญนำทั้งโจรกฤษณะจะเป็นคนเดียวกับเราอัศนัย
ฮะ เป็นความจริงเหรอพี่คะหมอฉันไม่อยากจะเชื่อเลยจะเป็นไปได้ยังไงคนคนเดียวจะมีถึงสามรูปสามร่างคนมันไม่ใช่ถั่วงอกจะงอกได้ยังไง ไม่ได้
มันเป็นไปได้นะนี่เราไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยนะ
ผมฉันไม่เชื่อหรอกเป็นไปไม่ได้หรอกไหมคะ
เราไปได้ที่สามร่างเนี่ยเพราะว่ามีแหวนได้มาจากพระอาจารย์พระอาจารย์บอกเอาไว้ถ้าเราอยากเป็นเจ้าต้องสวมนิ้วชี้แต่ว่าต้องเป็นง่อยถ้าจะเป็นบุญนำเด็กวัดให้สวมนิ้วก้อยถ้าจะเป็นขุนโจรกฤษณะให้สวมนิ้วนาง
นี่นะ
เรื่องจริงเอาไม่เชื่อ
ผมฉันไม่เชื่อหรอกไหมคะ
ผมฉันไม่ใช่เด็กๆแล้วนะพี่คะ
ใช่
อะไรเล่นมาก็ตั้งบ่อยไม่เชื่อ
ที่นี่ยังไม่ได้เล่น
เหรอ
ใช่
ปรบมือสามครั้งเนี่ยทั้งบุญนำทั้งโจรกฤษณะเนี่ยออกมาพร้อมกันหมดเลย
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องทำให้ดูก่อนสิไหมคะผมฉันถึงจะเชื่อ
ได้ไม่เชื่อใช่ไหมอยากลองของใช่ไหม
ใช่ ใช่
เดี๋ยวปรบมือสามครั้งนะ
เอาเลยไหมคะ
แกะให้ดูมันเกี่ยวกัน
ถึงสามไหม
ห้ามหลับตานะห้ามหลับตา
ไหนล่ะ
ผมฉันยังไม่เห็นมีใครมาเลยเนี่ย
ไหนล่ะ
จริงไหมเนี่ย
ไอ้ยาเอาหมวย
มาแล้ว
ไอ้ยาไอ้
ลากยาวเดี๋ยวหางโผล่ มาแล้ว
โอ้ไม่พอ
เรามาแล้ว
อ๋อ เอ๊ะ
ใช่จริงๆด้วย
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
มา
บุญนำ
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 นี่มันเป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ย
เห็นไหม
ดูสิ
มีสามร่าง
ทั้งสองคู่เขาก็เหมาะสมลงตัวทั้งสองคู่เลย
ไม่ได้โกหก
แต่พอหันกลับมาดูคู่เราสิ
ก็ปกติดีนะ
ดูไม่ได้เลยเพคะนี่ปกติแล้วเหรอ
ไม่อยากให้เป็นง่อยใช่ไหม
ก็ใช่เลยสิเพคะ
มันมีวิธีนะ
วิธีอะไรเพคะ
ถอดแหวนออกเนี่ยเขาหายเป็นง่อยแล้ว
แต่ความจริงเหรอเพคะ
ใช่แต่ว่า จะฝากแหวนไว้ที่ใครเนี่ยอันนี้สำคัญ
ไปเองได้ไหม
จะเชื่อได้ยังไงเนี่ยโอ้โหไม่น่าเป็นไปได้เลย
เขาเดินไปไหน
เพราะว่าแหวนนี้สำคัญมากๆเลยถ้าเกิดว่าหายขึ้นมาเนี่ยมันจะวุ่นวายมาก เราจะฝากแหวนไว้ที่ใครดีล่ะดานีช่วยพี่คิดหน่อยสิ
จะฝากใครดี ก็นั่นน่ะสิเพคะจะไว้ใจใครได้บ้างล่ะเพคะ
โอ้โหแล้วเดินพลาดเลยเดินไม่ดีด้วย ขนาดขาแข้งไม่ดีแล้ว
ขอบคุณครับ ฝากใครดีนะ ขนุน
ไอ้หนุนเจ้าเรียก
เจ้า ไม่ว่า
ขอบคุณด้อมในวัดเสียงหวานนะครับ
เดี๋ยวส่งเอลซ่าไป
เอลซ่า
ขอบคุณมากขอบคุณแม่โจนะ
นี่เอลซ่านอนเป็นยากุซ่าเลย ไปใส่แหวนไป
ขนุน
ฮะ
เราไม่อยากไป กลัวพระองค์ท่านทำไม่ดีไม่ร้ายเรา
ไม่ต้องกลัวใครทำอะไรมึงเลย
นี่
รับรองเลยเรื่องทางนั้นน่ะมึงปลอดภัย
ครับ
เธอไม่หึงแล้วนะ
ไม่เคย
ได้
เรากลัวเธอหึง
เป็นพิสุนะ
ฮะ เราไม่หึงหรอก
เห็นแล้วมัน
ทำไมล่ะกลัวทำไมล่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไป เอาแหวนมาเราจะได้เป็นตัวอื่นมั่งอย่าเป็นตัวเองมากนักเลย
ไหน
ดูสิท้าวเวสจะหันหลังให้เลย
เอาไว้ข้างหลัง
พระแหวนอยู่ไหนเพคะ
เอาแหวนเรียกทำมาลง
เอาแหวนคนง่ายๆ
รูปร่างเหมือนกระบองท้าวเวส
เราเหมือนมากเลยเหรอ
ไหนลองยืนสิ
จริง
เฮ้ยเนี่ยหยอกน้องตลอด
ท้าวเวสที่ไหนเป็นตุ๊ดไม่มีหรอก
มา
มีคณะนี่แหละ ไหนพ่อแหวน
ฝากแหวนหน่อยมาตรงนี้มาตรงนี้ได้ไหม เดี๋ยวถอดแหวนหายเป็นง่อยเลย
อะไรเพคะ
คอยดูคอยดูคอยดู โอ๊ย
เอ้าหายแล้วเหรอ
หายแล้ว อ่ะ ไหน สวมนะ ต้องสวมไม่ด้วยนะห้ามใส่กระเป๋าหรือว่าห้ามไปเก็บไว้ที่ไหนเด็ดขาดต้องสวมเข้าไปในนิ้วเท่านั้น
ส่ง อ๋อ
ไม่งั้น
เข้าได้แค่เล็บเลย
เฮ้ย แหวนหรืออะไรอะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้สักนิ้ว
เฮ้ย อะไร
อุชิอุชิ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย หนุน
อะ
ไม่ได้สักนิ้วเลย
ไม่ได้สักนิ้วนึงเลยเหรอ
เฮ้ยดูสิ นี่มึงดูดิอุ้ย นี่ตีหน้ากูนะเนี่ย
ไอ้ใส่นิ้วมือ
คนอะไรอำตัวเองก็ได้ด้วย
ใส่ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เพคะ
ก็ให้สวมนิ้วมือใส่นิ้วมือ
ก็นิ้วมือเพคะ
ไม่มีมือก็ไม่บอก
อ้าว เท้าหน้าพระเจ้าค่ะ
งั้นก็ไม่ได้งั้นก็ต้องให้ขนุนแหละปากขนุนใส่ไปเลย
ช้างครับ
โอ้โหตายแล้ว
เดี๋ยวฉันใส่นิ้วให้ก่อน
สวมไม่ด้วยอย่าทำหายนะ
โชคดีนะมึงเป็นนี่แหวนพระเอกนะเนี่ย
ใช่เป็นแฟนพระเอกเขา
ใส่แล้ว
ไว้ใจให้ใส่แล้วก็ต้องใส่นิ้วใดนิ้วหนึ่ง
มึงจะไว้ใจได้นานแค่ไหนวะ
ไว้ใจได้
เดี๋ยวก็ทำของเขาหาย
รับรองไม่มีเพียง
นี่แหวนพระเอกเขาเป็นพระเอกนะ
ผมรู้แล้วเพราะผมเล่นกับเขามานาน
เออเป็นโจ๊กอ่ะ
ใช่แต่ว่าผม
ผมอะไร เอาไม่ออกเอ้ย ทีตัวเองด้วย มึงทาดิดมากเลยนะ
ไม่รู้ว่าเจ็บนะเนี่ย
นี่เสพความเจ็บปวด เสพความรุนแรง
เอ้ย
ขอได้เถอะเขาบอกใจ
เฮ้ย เห็นไหมเข้ากับแหวนได้ด้วย หล่อเลย
ขอเดชะ อันนี้ เป็นง่อยเหรอ
ก็แหวนพระเอกพระเอกเรื่องนี้ก็เป็นง่อย
เอ้า ไม่รู้ตัว
เป็น
เฮ้ยมึงเป็นแล้วเนี่ย
อ้าวที่หายเลย
ก็มึงใส่แหวนแล้วเป็นแล้วเขามีร่างแบบนี้ด้วย ทำไงอ่ะ
แม้ มันต้องเป็นง่อยด้วยเหรอขอต้อง
ใช่
ผมยังไม่อยากเป็นง่อย
ไม่อยากเป็นอะไร
ไม่อยากเป็นอ้อย
เป็นอ้อย
เป็นอ้อย
เป็นง่อย
เป็นง่อย
ก็เปลี่ยนนิ้วได้
เปลี่ยนนิ้วได้
เอาไว้สวมนิ้วไหนก็ได้เนี่ยทั้งหมดเลยสวมได้หมด
ถอดออกก็หายแล้ว
แต่ว่า ถอดแหวนออกซะ
มึงเป็นเยอะกว่าตัวแรกเลย อ้าว
ออกไหม
ไม่ออก ทำไมถอกยากถอกเย็นจัง
ถอดสิ
เฮ้ย
เฮ้ย
ถอด
ถอกเลย
ถอด ถอด
ถอก
ถอด
ถอก
ค่อยๆถอดออก
ค่อยๆถอกออก
คำว่าถอดนี่พูดไม่ได้ไงวะ
ออก เจ็บมา
ก็กั้นใจสิดีๆดิ เอาดึงด้วยสิดึงด้วย
หนุนหนุน
อะไรอ่ะ
ไม่ถอกอะ
<laughs> ไม่ถอดแล้ว
ถอดต้องถอดไม่อยากเป็นง่อยต้องถอดออก
โอ้โหถอดยากจังวะ
ถอดครั้งแรกนี่เจ็บจริงๆ ใครอ่ะ
แต่หัวเราะ
ใครหัวเราะอ่ะ
ไอ้ยอน ไหมออกไหมเนี่ย
ไม่ออก
มึงก็นิ้วมึงอะทำดีๆสิ
พี่ขนุนเดี๋ยวน้องถอดออกให้ไหม
เออเอาไว้ถอกฟังอย่างเดียว
ถอน
ถอดได้ไหม
มาแล้วได้แล้วได้แล้ว
เออ
ถอดได้แล้วสวมเลยสวมเลยนิ้วไหนก็ได้เดี๋ยวหาย ทำเป็นเล่นไป
แหวนศักดิ์สิทธิ์เหรอ
ก็มันเป็นแหวนพิเศษ
ใครวะเนี่ย เอ้ย
ไม่ต้องทักไม่ต้องดูที่จะตายตรงนี้
ไอ้หนุน
ถนน
มึงเป็นไรอ่ะ
ใครอ่ะถนน
อันนี้พ่อไพวันลูกเพชร
เฮ้ย พ่อเพชรมาไงวะเนี่ย
มาอีกแล้ว
พ่อมาตอนนี้กำลังหนาวเลยเนี่ย
พ่อมาอีกแล้ว
อันนี้พ่อยืนหรือพ่อนั่งอยู่เนี่ย
อันนี้ พ่อไม่รู้ เพราะว่าพ่อไม่รู้สึกตัวอะไรเลย
ตายแล้ว
คือพ่อพิการใช่ไหม
พ่อได้รับอุบัติเหตุเดี๋ยว ใครก็ได้
แต่ backstage
เดี๋ยวให้ใครมาช่วย
อันนี้
staff มาหน่อยมา
พ่อขยับได้แต่มือขวากับหัวแค่นั้นเอง
เออพ่อโอ้โหทั้งตัวเลยช่วยพ่อหน่อยหนู
คนนี้เป็นทั้งตัว ต้องช่วยกู
อุ้มพ่อหน่อยอุ้มพ่อหน่อย โอ้
ให้พ่อไปนั่งเก้าอี้ดีๆพบปะแฟนเพลงชาวนครสวรรค์
เดี๋ยวพ่อนั่งเก้าอี้หน่อย เฮ้ยดูพ่อดีๆหน่อย
โอ้ย
เป็นไงพ่อ
พ่อไม่รู้สึกอะไรเลย พ่อชาทั้งตัวลูก ขยับได้แต่หัวกับมือขวา
พ่อดี
ลุกไปได้เลย
จริงๆมันจะมีแบบว่า วิววิวบ้างนะจังหวะเมื่อกี้นะ
อุ้มพ่อโอ้โห
ขอบคุณชื่ออะไรไอ้หนูชื่อเด็กชายอะไรลูก
เด็กชายอนุพงศ์ครับ
เหรอ
ครับพ่อ
ไอ้หนูเรียนอยู่ชั้นไหนลูก
ผมอยู่ทางนี้พ่อ ทางนี้
อ๋อ
แต่ตัดผมทรงนี้แล้วดีนะ
ทำไมอ่ะ
เห็นหูชัดขึ้น
มีสี่หูด้วย
ไอ้ผมยาวแล้วมันบังหูหมดอันนี้เห็นหูชัดเลย
ตอนแรกนึกว่ามีหูซะแล้ว เดี๋ยวพ่อขอถามหน่อย ทำไมพ่อถึงได้เป็นแบบนี้ครับ
พ่อได้รับอุบัติเหตุ
ใครส่งไปให้อ่ะ
อุบัติเหตุไม่ใช่สคส
อ๋อ
ดีว่าโดนเกิดอุบัติเหตุโดนยิงผิดตัวนัดแรกนี่โดนซี่โครงด้านซ้ายนัดที่สองโดนซี่โครงด้านขวา
ครับ โอ้โห
นัดที่สามนี่เข้าไทยทอย เข้าไทยทอยแต่ว่า
ครับ
อีลูกนี้มันไม่ยอมออก
เอ้าแล้วมันไปไหนอ่ะ
พอขืนมันลูก
ขืนมัน
ใช่มันอยู่ตรงกระเดือกพ่อก็กุ๊ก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 พอก็กลืนอึ๊ก ผ่านปอดผ่านลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่
โอ้โห
มันไปคาตุงอยู่ตอนนี้พอมีสามลูก
มีสามลูกเลย
ใช่มีสามลูกอยู่ในตัวลูก
โอเคพ่อ
ถูกต้องเองเก่งมากลูก
เอาพ่อผมขอโทษที เอาก็คือว่าขาเนี่ย
เองเหมือนจะพอเหมือนจะถลอกนิดๆนะ
เอ้า พ่อไปทำอะไรมาหรอไปลื่นล้มตรงไหนมาเปล่า
น่าจะเลื่อนลมตรงเมื่อกี้
อ๋อที่หล่นเก้าอี้ไปเมื่อกี้เหรอ
อือฮึ
ขอโทษทีขอโทษทีกลัวพ่อหนักอ่ะ
พ่อนะตอนนี้พ่อแต่ว่าพ่อไม่รู้สึกอะไรเลย
โอ้ไม่รู้สึกเลยก็คือตั้งแต่ขาไปเนี่ยช่วงขาไปนี่ไม่รู้สึกเลยนะ
ใจขาซ้ายนี่มันช้าลูก
และขาขวานะครับ
เอาไว้เดิน
ไม่เล่นอะไรอีกแล้วพ่อแล้วแต่อารมณ์พ่ออีกแล้ว
น่าจะชาทั้งสองข้างเลยแหละ
ชาทั้งคู่ชาทั้งคู่
ครับผมก็คือว่าไม่มีความรู้สึกเลยแต่ขาไปเลยนะ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
โอ้โห นี่นะขอโทษนะลองขอลองหน่อย
รู้สึกไหม
เนี่ ย
ตีให้ตายก็ไม่รู้สึก
เออ
ว้าวช่วงนี้
ไม่รู้สึกลูก
อ้าว
ไม่รู้สึกเลยแล้วแขนนะพ่อขอโทษนะ
เออ
แขนก็นี่พอรู้สึกนิดหน่อย
นิดหน่อยเหรอ
หน่อย
ใช่
โอ้ยพ่อขอโทษนะพ่อขอโทษนะ
อือฮึ
พ่อยืนไม่ได้
ต่อยกูไหม
พ่อเดิน
พ่อนั่งก่อนดิ
มันคือการแสดง
ต่อยกูไอ้นะ
เอา
พ่อมานั่งก่อน
พ่อออกเหรอ
ต่อยกูมาแล้วเจ็บไหมอ่ะ
แค่นี้ไม่พอใจ
โอ้โหไม่ตกสะพ่อไปเลย
ขอโทษผมขอโทษ
โอ้โหพ่อน้อยเนื้อต่ำใจนะ
กูเจ็บจริงอ่ะ
ขอโทษขอโทษ
แล้วกูตัดผมมาใหม่ๆมันไม่มีผมรองก่อนด้วย
เป็นทีเมื่อหัวค่ำมึงตบกูยังไม่เคืองเลย
กูตบมึงเบาๆนะ
กูก็เบาๆ
กูตบมึงเนี่ยกูตบมึงแน่กูตบมึงเนี่ยกูตบมึงแค่นี้
มึงตบ มึงตบ น่ะกูก็ไม่เคือง
ก็กูเคืองมึงตบกูแรงอ่ะแล้วกูต้องใช้หน้ากูทำมาหากิน้
เฮ ยเริ่มขึ้นไปรอยริ้วนิ้วกูแล้ว
รอยริ้วนิ้วไง
มันเป็นริ้วๆไง
มันเป็นริ้วๆใช่ไหม
พ่อนั่งก่อนสรุปพ่อเดินได้ไหมเนี่ย
พ่อเดี๋ยวถ้าเกิดพ่อโกรธพ่อจะเดินได้
โอ้ดีเนาะ
นี่คือคนแรกที่ทำให้โกรธใช่ไหม
ขอโทษขอโทษ
ขอบใจ
เห็นพ่อไม่รู้สึกไงก็อยากลอง
เอาอีกทีสิ
เอาแม่ไหม
พอดีพ่อจะต้องร้องเพลงแล้ว
หมดเวลาแล้วขอบคุณพี่มาก
ไม่อยากให้อะไรมากระทบกระเทือนสมองมาก
ครับพ่อแล้วถ้ามีอะไรเรียกผมได้ผมอยู่ด้านข้างนะ
เรียกเดี๋ยวพ่อ ไอ้หนูเรียกได้ไหมลูก
ได้ครับ
เรียกให้เขานั่งหน่อยที่ลูก อย่าเพิ่งกลับดูพ่อจบก่อน
เดี๋ยวดูพ่อก่อนพ่อเดี๋ยวพ่อจะร้องเพลงแล้วครับ
โอ้ไปไม่เหลียวหลัง
มาแล้วเนี่ย
เข้าห้องน้ำเปล่า
ขยับที่นั่งเฉย
โอเค
เดี๋ยว ลองเพลง
ครับพ่อ
ให้ฟังหนึ่งผลงานเพลง เนอคือไอ้บทเพลงสร้างชื่อสร้างเสียงให้กับไพวัน
อืม
ครับพ่อ
เพลง
เพลงอะไรพ่อ
มนต์รักลูกทุ่ง
โอ้โห
โอ้ย
เพลงดังซะด้วย
ตำนานเลยเพลงนี้
ขอเสียงปรบปองหูดังๆปรบมือ
ปรบมือ
ทำไม
เชิญรับประทานทางหูได้ครับ
รับ
รับฟังครับ
รับฟังรับฟัง
โอ้ยเพราะจังเลย
ยังไม่ได้ลอง หอม
นี่ หอมเลยอ่ะ
เอ่ย
ร้องเหมือนเล่าเรื่อง
หอมดอก กระถิน
พ่อไพวัน
ร
พ่อ
วยระลิน
เจ้าของเพลงมนต์รักลูกทุ่ง
สุดยอดเลยพ่อ
กลิ่น
พ่อไพวัน
ไอ้ขาวของวาวอ่ะ
หอม
พ่อครับหันหน้ามานะ
พ่อครับสวัสดีครับ
พ่อหันหน้ามาข้าง
พ่อ
พ่อครั
หลังอ่ะ
เก่า
แฟนคลับค่ะ
บ สวัสดีครับพ่อ
อยู่
ข้างหลังข้างหลังค่ะพ่อ
พอดีข้างหลังอยากเห็นหน้าข้าง
นี่ไง
ไม่เห็นไม่เห็น
หลังอยาก
มองเห็น
เลย
พ่อหมุนเนี่ยหมุนหมุนพ่อ
พ่อหันมาทั้งตัวได้ไหม
นี่ด้วยค่ะ
หมุนหมุน
คุณพ่อ
หมุนครับหมุน
เห็นเลยค่ะพ่อ
คุณพ่อครับ
พ่อจ๋า ตัวจริง พ่ออยากเห็นหน้าเลยจ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีโอกาสได้เจอนะ
พ่อ
พ่อหันมานี่เลย
พ่อทางนี้หน่อย
อยากจะ
ครับ
จ้า
เด็ดมา
พ่อจ๋า
พ่
ลอง
พ่อพ่อ
อ
พ่อสั่น พ่อหมุนพ่อหมุน
พ่อ
พ่อผมอยู่นี่ครับ
คอพ่อดีมาก
ไอ้หนู
พ่อร้องไห้ผมหน่อยได้ไหมครับ
พ่อจ๋า
ดีลูก
พ่อร้องต่อไปเสียงดีมากเลย
อยากจะแปลงร่างเป็นแมลง
โอ้โหร้องได้ดี
ไม่ตกด้วย กายร่างจะบินไปดึง
โอ้สุดยอด
โอ้โห
สุดยอดเลยพ่อ
เขา
สุดยอดพ่อ
เจ้าบัวตูมบัวบาน
นี่เขาชอบพ่อมากเลยเนี่ย
ข้างหลังอีกค่ะพ่ออีก
นี่นี่ นี่ตัวจริง
เห็นไม่ชัด
โอ้โหหมุน
โอ้ เจ้าชอ
สุดยอดเลย
บ
พ่อครับหันอีกทีได้ไหมครับ
นก
ร้องให้จบร้องให้จบ
พ่อ
แมวเสียง
พ่อ
หมุนพ่อหมุน นี่
ลูกทุ่ง
พ่อสนุกไหมเนี่ย
ไปเก่งมาแล้ว
โอ้จะจบแล้ว อะไรพ่อ
คุณแม่ร้องจบไปแล้ว ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือแล้วก็การทักทายปราศัย
ครับ
ก็ไม่ได้เอามาล้อเล่นอะไร ก็อยากจะให้รำลึกนึกถึงนักร้องรุ่นเก่าว่าเขาร้องเพลงนี้
นักร้องดี
ก็ขอลากันไปก่อนไอ้หนูมาพาพ่อออกไปที่สิลูก เอาแหวนไปให้คนนู้นคนนี้ใส่ให้
เอาพ่อลงจากเก้าอี้ทีสิ
ไม่ต้อง ไปให้
ถอดแหวนออก เอาไปไว้ไหนแล้วจะเอาไปไว้ไหนเดี๋ยวหายขนุน
ไม่เคยถอกใช่ไหม
ถอด
เอาดีๆนะ เดี๋ยวหายเข้าใจไหม
ฝากไว้คนที่ ใส่ได้ไหมเนี่ย
นี่ต้องใส่ไม่ได้จริงๆนะ
ขนาดนิ้วก้อยยังไม่ได้เลยเหรอ
ฝากนางเอกไว้เนี่ยฝากนางเอกไว้ฝาก
เออ
เออใส่ไว้
สวมไว้สวมไว้
ดีๆนะอย่าทำหายนะแหวนไม่สำคัญมาก
เฮ้ย น้องเจนเป็นไงบ้างคะ
ไม่ออกด้วย
นี่
เออ
เฮ้ย
ลองใส่ดู
โอ้ยหอย
เฮ้ยตรงนี้ใส่ไปแล้วใส่
เฮ้ยเฮ้ย
พอ
ยังไม่ออกเลย
เออ
กูเป็นตัวได้ดีแล้ว
ชัดเลย
เอาเลยพระเจ้าค่ะเดี๋ยวจัดงานแต่งงานแล้วจะเลยเลิกเลยยาม
เออฝากไว้
ไม่ได้
อัศนัยเคียงข้าง แม่สามนาง สาวน้อย ทั้งสามนาง ต่างคอย ที่รัก เต็มร้อ
คู่บนเขารักกันมากนะ
ย ที่นา
เขาเชยชมกันใหญ่
เมื่อสามคู่ โอเค
จ้ะ
สอนเรื่อง ขอ เสียพูดมา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เจอใหม่ปี